ครับวันนี้เจอกันตอนบ่ายๆพบกับ Bm Channel วันนี้ นานพอสมควรที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ก็เป็นเพราะสุขภาพและเวลาไม่ค่อยให้อำนวยเท่าไหร่ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินดูตลาดนัดสนามหลวงสอง ตั้งแต่หลังโควิดมานี่ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ครับเพราะสุขภาพ วันนี้มาดูร้านเฮียเขา
ครับที่วินเทจครับที่วินเทจ
ขาย ครับพิเศษวันนี้จะมาถ่ายเครื่องลายคามเนาะ
ครับ มีมีงานแกะหินแกะไม้แกะ
ครับอ่ะ
งานเก่าครับ ใครสนใจหาของแต่งบ้านเชิญเลยครับ
พูดไปเลย
ครับ มีงานเก่ามากนะครับเยอะครับราคากันเอง ตรงนี้เรียกโซนอะไรอ่ะ ผมไม่
<laughs>
โซนของเก่าอ่ะ
โซนของเก่าของเก่าว่าก็
โซนของเก่าครับตลาดสนามหลวงสอง
อ่าคือ เป็นลาน อมรโซนอมรบอกเงี้ย
โซนอมรเก่าครับ
ครับผมวันนี้ ที่นี่ก็เคยมาถ่ายแล้วก็ก็ลืมไปก็ไม่ได้คุยกับเจ้าของร้านเท่าไหร่ครับ เดี๋ยววันนี้จะ ถ่ายอันนี้ดู ครับ ก็ พบกับเฮียเขาบอกอยากให้โปรโมทนี่ให้ก็จะพามาถ่ายให้เฮียเขาดูครับวันนี้
เดินมาแวะมาดูได้ครับ
ครับ ถ้ามาก็ เดินมาจนสุดซอยเลยครับแล้วก็จะมาเจอ อันนี้ก็ห้องน้ำนะครับ แล้วก็จะมีข้าวขาหมูแล้วจะเบนกล้องมาให้ดู นะครับมันจะมีข้าวขาหมูตรงนี้ ตรงนี้ขาหมูขายดีมากแล้วก็จะมีพวก ลูกชิ้นทอดอะไรเนี่ย แล้วก็จะมีน้ำมะพร้าวปั่นนะครับ อยู่ตรงข้ามกับน้ำมะพร้าวปั่นนี่แหละ ครับ ครับ ก็เพื่อนๆก็แวะมาดู เอฟ ซี ท่านใดที่อยากได้แลกเครื่องของคามเครื่องของเก่า
ครับงานไม้งานหินแกะงานเก่าครับ
ที่นี่เป็นครับ งานหินแกะงานเก่า ครับ
โอเคครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินดู ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็น เลยพาเพื่อนเดินไปดูเรื่อยๆ ไม่ได้ถ่ายนานพอสมควรแต่วันนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆเดินดู อันนี้ก็เครื่องหนังจระเข้ ถ้าเพื่อนๆและ เอฟ ซี มาท่านใดก็มาแวะดู ใช้งานมือท่านล้วนๆเลยนะครับเนี่ย อ๋ออันนี้แม่ค้าก็เก็บไปแล้วครับวันนี้ <laughs> แล้วพาเพื่อนเดินดูไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ รู้สึกว่าจะเป็นคันเบ็ดนะครับเนี่ย ครับ เพื่อนมาก็แวะดู เอฟ ซี มาดูตลาดสนามหลวงสอง โซนอมร ก็จะพาเพื่อนเดินไปเรื่อยๆไม่ได้สายนานพอสมควร ครับ นี่มีของ ตลาดคนเยอะกว่าเดิมนะครับทีนี้แต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยคนนี้เดียว และหลังจากโควิดแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่เพราะว่าสุขภาพและเวลาไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ แต่วันนี้เวลามีก็เลยจะมา ถ่ายทำให้เพื่อนๆดู เอฟ ซี คิดว่าคงจะไม่หนีจากกัน อยู่นี่อ่ะ ฮะอ๋อเดี๋ยวที่หน้าก็มี หาถ่ายวิดีโอก่อน ครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูแถวนี้เลย ไม่ได้ถ่ายนานพอสมควรเกือบสองสามเดือนแล้วนะครับ จะมีเวลาก็เลยจะมาถ่าย ว่าตลาดสนามหลวงสองเขามีอะไรกันบ้าง ก็ วันนี้ นี่ถ้ามามุมนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยว หมูต้มยำน่าอร่อยตรงนี้ไอ้หมูน้ำตกไม่ใช่หมูต้มยำ ครับตรงนี้อร่อยเคยมากินบ่อยตอนนี้ นี่ร้านเฮียเขานี่ก็เปิดประจำเลยครับ มี
ใช้ได้นะแต่ผมเก็บมันไว้
ของ second hand เยอะแยะเลยครับ
นี่มันต้องไป
ก็จะพาเพื่อนๆเดินดู เอฟ ซี และ ทุกๆคนนะครับ ถ้ามีเวลามาก็ Bm Channel จะพาเดินเที่ยวตลาดสนามหลวงสอง ก็ จริงๆวันนี้คนน้อยนะครับทุกวันแต่ว่าคนเยอะแต่วันนี้มัน ก็ปาเข้าไปบ่ายโมงแล้วคนก็เหลือนิดเดียว มีทุกอย่างครับเสื้อผ้าเก่าเสื้อผ้ามือสอง รองเท้ามือสองจักรยานมือสองแถวนี้มีหมด อยากได้แล้วก็มาเดินดูมาเดินเที่ยวกันครับเดินไม่ไม่แดดไม่ร้อนครับที่นี่มันมีหลังคา จริงๆมาถ่ายบ่อยแต่ว่าห่างเหินไปอยู่พักใหญ่ๆ เพราะว่าสุขภาพด้วยเวลาด้วยครับก็เลย วันนี้มีโอกาสก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดู ว่าเขามีอะไรกันบ้าง ก็ แต่รู้สึกว่าพ่อค้าแม่ค้าเยอะกว่าเดิม แต่ว่าคนจะน้อยลงนะครับเพราะว่า มันบ่ายแล้ว ส่วนมากบ่ายๆพ่อค้าแม่ค้าก็จะทยอยเก็บ พ่อค้าแม่ค้าก็จะเก็บ ไปหาตลาดใหม่เรื่องไงเนี่ยครับ ให้ถามรายละเอียดทุกคน ก็จะพาเพื่อนเดินว่าเออตอนนี้เขามีอะไรกันบ้าง จะเป็นเสื้อผ้ามือสอง ดูที่เยอะนะครับมีรองเท้ามือสองถ้าเดินเข้าไปในซอยนี้ ก็จะมีหลายๆอย่าง แต่เสียงเพลงเยอะมากเลยครับ มีสิทธิ์หรือว่ายังไง มีเสื้อผ้ากองกันเต็มเลยครับ ก็จะเดินลัดไปไม่ไหวแล้วเสียงเพลงเยอะ จะไปหาที่แบบเสียงเพลงน้อยๆหน่อยนะครับ จะเดินแล้วเลาะลัดออกไปตรงนี้ก็จะมี ถ้าเราเดินตรงไปนี่ก็จะมีพวก พวกป่าพวกต้นไม้นะครับ นี่มานี่ก็จะมีพวกพัดลมมือสองนะครับ ตลาดนี้ รู้สึกว่าจะมีอะไรทุกๆอย่างเลยครับ ตอนนี้ราคาคงจะไม่แพงครับแถวนี้ อาจจะต่อรองราคาได้กับพ่อค้าแม่ค้า ว่าเขาซ่อมขายว่ามีพวก มาถึงไหนก็เจอแต่เสียงเพลง เสียงเพลงนี้ทำให้เรา ต้องไปนั่งตัดต่อตัดทิ้ง ใช่ไหมกลัวโดนลิขสิทธิ์ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรแล้ว ก็จะพาเพื่อนเดิน ไปดูของเก่าพวกอะไหล่มอเตอร์ไซค์อะไหล่รถยนต์นี่ครับแถวนี้ อะไหล่ตู้เย็น ก็น่าประมาณนี้แหละครับ นี่ก็จะมีนี่แหละครับพวกนี้พวก ของเก่า
อะไรคะถามดูได้นะคะ
นี่แหละครับ มีของมือสองหลายๆอย่างครับอยู่แถวนี้ก็ เอฟ ซี เพื่อนๆก็เดินมาดู เครื่องคงเครื่องครัวก็อยู่แถวนี้ ก็พา กันเดินมาดูก็แล้วกันเพื่อนวันนี้ เป็นวันแรกที่ได้ถ่ายสองสามเดือนที่ผ่านมาไม่ได้ถ่าย เพราะสุขภาพด้วยหลายๆอย่างด้วยครับ นี่คือจะเป็นพวก จักรยานเก่าๆนะครับแล้วก็จะมีอะไหล่รถยนต์อะไหล่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย ก็จะมี นี่แหละครับ มีเยอะนะครับตรงนี้ ก็ พาเพื่อนๆเดิน ดูแถวนี้นี่ด้วยครับ เยอะครับแถวนี้ อะไหล่ยนต์ท่านอะไหล่มอเตอร์ไซค์ไฟมอเตอร์ไซค์ต่างๆจะมีอะไรครับ ก็พาเดินดูแถวนี้ เยอะครับแถวนี้ นี่เพื่อนอยากได้อะไรมอเตอร์ไซค์อะไรก็ได้ ที่มาแถวนี้ของมีทั้งของเก่าของใหม่ครับ นี่ครับพาเดินมาดูนี่ จะพาเพื่อนๆเดินไป เออที่ นี่แหละครับก็ แต่คนแถวนี้รู้สึกจะไม่ค่อยมีครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ แต่ของนี่เยอะมากครับตอนนี้เพราะว่าของ เสื้อผ้ามือสองที่มาจาก โรงเกลือนี่อยู่ ทางนี้คงวันนี้คงจะเดินไปไม่ถึงนะครับ คงจะเดินแถวนี้ก่อนเดี๋ยววันหลังเราจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูว่า ตลาดโรงเกลือเสื้อ พวกวินเทจอะไรเนี่ยอยู่ ตึกแถวนี้เขาก็มีเยอะ แต่วันนี้คงจะเดินอยู่ข้างในนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะพามาถ่ายตรงตึก อีกฝั่งนี้นะครับแล้วจะพาเพื่อนๆ เดินดูไปเรื่อยๆเพราะว่า มีทุกอย่างครับตรงนี้ ก็เดินใช้เวลาพอสมควร ครับ ก็ เสียงเพลงดังมากครับ แต่ เอาแล้วเสียงเพลงก็คงไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าทำให้เราเสียเวลาไปนั่งตัดต่อเขาเนี่ย เนี่ย นี่ครับเสื้อผ้ามือสองที่ไปทางนี้แต่วันนี้คงไม่ไปเสียงเพลงเยอะเกิน ต้องไปทางนี้ก่อน ก็เพื่อนๆก็ ถ้ามีเวลามาเดินดูแถวนี้ก็ จะ คนจะเยอะตอนบ่ายๆแต่ช่วงนี้มันก็ ครับ เสียงเสียงเพลงเยอะมาก คงจะหลีกเลี่ยงเสียงเพลงมากกว่าครับ เข้าไปที่มีเสียงเพลงนี่โอ้ไม่ไหวแล้วครับตัดต่อเลยนี่เดียว ก็พาเพื่อนเดินดูของเยอะมากครับตลาดสนามหลวงสอง ที่แต่ทำยากก็เพราะเสียงเพลงครับ เสียงเพลงนี่ทำให้ต้องรอหลบซ้ายหลบขวาตลอดเวลา ก็ นี่แหละครับ มีทุกอย่างแต่นี้ เพื่อนก็เดินดูแล้วกัน จะเอาแบบไหน เนี่ยมีน้ำหอมก็มีนะครับเนี่ยมุมน้ำหอม นี่มาเลือกได้ราคาคงจะย่อมเยาแต่ มีสามนี้แหละครับ นี่แหละครับ ที่ตรงนี้เย็นสบายเพราะว่า โดมนี่มันสูงนะครับ มันจะมีรถวิ่งด้วยนะครับ ของเล่นก็ดี โดม นี่ครับดูโดมนะครับดูโดมแถวนี้คนเยอะ แต่มาโดมแถวนี้ก็ยังดีไม่ค่อยมีเสียงเพลงเท่าไหร่
ค่ะ กำชับว่าให้เฝ้าห่างๆไปก่อนเดี๋ยวจะต้องให้ทางสัตวแพทย์เนี่ยเข้ามาดูอาการเพื่อให้การช่วยเหลือนะคะ
เครื่องเครื่องเข็มขัดครับ เยอะอันนี้ก็ ลองเดินดูมา เดี๋ยวจะ พาเพื่อนๆมาแวะแถวนี้ครับ มีสวนนี่ก็จะมีกับคงกับข้าวอยู่แถวนี้ก็เยอะครับ ตอนนี้มีโอกาสไม่มีตัดผมด้วยนะครับดูไหมตัดผม สนามหลวงสองมีบริการตัดผมด้วย ก็ผ่านท่านดูไปเรื่อยๆครับ เสียงเพลงนะ ก็
ไลฟ์สดเหรอคะ
สดสด
ไลฟ์สดนะคะ
สด
รางวัลที่หนึ่งก็มีนะคะ
รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ไหมอยู่เหรอโอเคโอเค
จ้าไลฟ์สดให้ด้วยรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> ครับผมครับ ก็เดินไปเรื่อยครับเสียงเพลงที่ไหนมีเสียงเพลงก็ที่นั่นก็จะไม่ไปนะครับ เพราะเสียงเพลงนี่มันทำให้เรามัน ลำบากใจ เพราะนานๆถ่ายทีก็ลำบากอยู่ครับเพราะเพลงเยอะมาก ถ้าเพลงเยอะๆนี่ มันต้องเสียเวลาเราด้วยครับ วันนี้ก็มีโอกาส วันนี้พาเพื่อนๆมาดูก๋วยเตี๋ยวนี่นะครับ เส้นเล็กเดี๋ยวผมขอถ่ายนี่เลยนะ
ได้
จะ โปรโมทให้
โอ้ครับ
<laughs> ครับอันนี้นี่เฮียเจ้าของร้านนะครับ
ดีครับ
ครับวันนี้ จะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านเฮียเขา น้องนี่เขาทำเคยมากินประจำแต่ไม่ค่อยได้ถ่าย วันนี้มีโอกาสก็เลยมาถ่าย โอเค ดูเนื้อเป็ดล้วนๆเลย
เป็น
อยากกินอะไรก็สั่งตามที่
ตักกินได้เลย
ที่เราชอบนะครับมันมีไก่มีอะไรบ้างไหมมี
เตี๋ยวเป็ดเตี๋ยวไก่
คือจะเป็ดเจียวไก่เนาะ
เกาเหลาข้าวเปล่า ข้าวหน้าเป็ด
อ๋อมีทุกอย่างใช่ครับผม
เกี่ยวกับเป็ด
ก็ดูนี่เป็ดเขาตัวสดๆเลย เนี่ย โอ้โหร้อนๆเลยครับที่ผมสั่งแล้วเดี๋ยวผมไปนั่งกินเลยครับ <laughs> ถ่ายให้เยอะก่อนโปรโมทซ่า ถ้าเรามางั้นเราจะมาไง ก็มาสนามหลวงสองก็เดินผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันตรงนี้ ครับเนี่ย น้องเขาทำ เคยกินนี่อร่อย จริงๆแล้วหาที่นั่งลำบากนะเพราะว่าคนแน่นครับผม ครับวันนี้มี จะพาเพื่อนๆกินก๋วยเตี๋ยวกัน เตี๋ยวเป็ด ครับวันนี้ขอ กินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยว ก็ จริงๆเนี่ย
เล็กเล็กอันหนึ่งสามห่อ
ถ้ามาแถวนี้ผมก็จะแวะมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดตรงนี้แหละ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตรงนี้อร่อยครับผมเพราะว่า รู้สึกว่าตอนอยู่นานแล้วมั้งแต่อันนี้เป็นรุ่นลูกของหลานเขาอยู่นะครับเพราะว่า แต่ก่อนเนี่ยเป็น เจ๊ก็ทำเนี่ยไอเฮียนี่รู้สึกจะเป็นลูกหลานเขาเองแต่ว่า ตัวเล็กๆแต่ก่อนพวกอาม่าทำนั้นก็โอเคนะเพราะว่า ถ้ามาแถวนี้ก็แวะมาดูเพราะว่าผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้มาบ่อยครับ เดี๋ยวจะถามลูกค้าเขาว่าจะมาจะถามไอ้ เจ้าของร้านถ้าจะมาเงี้ยมาไง นี่แหละครับคนโต๊ะจริงๆโต๊ะจะไม่ว่างนะตอนบ่ายๆแต่แต่วันนี้มัน มันบ่ายกว่าแล้วมันก็เลยคนก็น้อยลง
สอง
ครับผมครับ <laughs> เอาไปก่อนกันไงเราจะแซงคิวเขาไม่ได้ <laughs> เกิดคนเข้ามา ธรรมดาครับ
อันนี้มีธรรมดา ไปด้วยกันนะพี่เนาะ รวมกันไปเลยไหมหรือว่าแยกอันไหนไปอันไหนเนี่ยพี่ ไปด้วยกันหมดเลย
น้ำเขียวน้ำแข็ง
ช้อนเอาช้อนเก็บไป เมย์สั่งน้ำให้หน่อยเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ลูกค้า
นี่ครับถนน ซอยนี้ก็อย่างนี้แหละครับ คนจะเดินเข้าเดินออกเดินผ่านไปผ่านมาตลอดเวลา สำหรับก๋วยเตี๋ยวเขาคงจะเหมาะแหละครับ เพราะว่า
เอาน้ำน้ำเปล่าที่ไหนอะครับ น้ำเปล่าตรงนี้ได้ เอากี่ขวดพี่จ๋า เอาเอาเอาสองขวดด้วยครับ โอเค น้ำแข็งไม่เอาเหรอพี่ น้ำแข็งสองครับ ได้ครับ เปล่าสองน้ำแข็งสองนะ ผัดโรยไป
ส่งส่งยังไม่ทันนะครับบางครั้ง พอลูกค้าเขาอันนี้ยัง ดีนะบางวัน นี่คือมาวันนี้ถือว่าโอเคคนยังน้อยอยู่แต่ว่า ทุกครั้งมา เราต้องรอโต๊ะว่างนะ คิวคิวมันจะก็จะยาวนิดนึงแต่ว่า พอถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วก็จะกินได้ด้วยเพราะว่าที่นี่มันก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดรู้สึกมีร้านเดียวแถวนี้ ครับ
นี่แค่นี่สี่สามสองเหรอ
อันนี้ยังไงก็
ข้าวเกรียบไหมคะ
ไม่เอาครับ นี่ขอกินก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ ไม่ได้กินข้าวแต่เช้าแล้ว จนบ่ายโมงแล้วครับ วันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้คงจะไว้เพียงแค่นี้ครับ